ติสังฆัสสวันนังภาสติอิติ อุป อาจริยันเต วาสิ ยมันยาสอุตวิปัจจนิกวาตา ตังเตติโต เต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัม อีกกุญชรอันโปรดปรง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมะรายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านสจประกรณ์พงศ์วิเศษสมาชิกสภาจังหวัดพิษณุโลกท่านผู้นำท้องที่ผู้นำตำแหน่งรางวัลชนะเลิศพิธีกรมัคคณายกและศาสนพิธีของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมจรพิษณุ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปตโมสุโข
หมู่ที่หนึ่งบ้านหัวขัว นะครับ
อุปาทวยธรรมิโน
กราบอาราธนา
อนิจจาวัฏ
นะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านหนองตะเคียนนะเรียนเชิญคุณประสิทธิ์
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวย
อบตอมรเทพกันอยู่นะครับนะคุณก็กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสัง
ชิกสภาเทศบาลตำบลพันเสา นานิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกลับ
อนิจจาวัฏสังขารา
ต่อไปเรียนเชิญนะครับ กับอาราธนานิมนต์
อนิจจา
เรียนเชิญนะครับท่านกับอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล ผู้ชำนาญการโรงเรียนวัดโพงามนะครับเรียนเชิญครับ
อนิจจาวัฏ
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับชุดต่อไปเรียนเชิญรอง กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปนะครับพิจารณาผ้าบังสุกุลก็กราบนิมนต์ครับ
ไม่ร้อน
วัฏสังขาราอุปาทิตวานิโรธัน
เรียนเชิญ นะครับท่านนายกประกาศสิทธิ์หงส์วิเศษนะครับนายก
อนิจจาวัฏสังขาราอุป
เทศบาลตำบลพันเสา ขอบพระคุณท่านนายกทวันยอดฉุนนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบึงระมานเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อช่วยเหลือภายใน
เป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนนะ
สรรพสัตว์ที่เกิดมานี้จำต้องมีการพลัดพรากจากโลกนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่คุณพ่ออาทิตย์ขำแก้ว ได้บำเพ็ญมา รวมทั้งบุญกุศลที่บุตรธิดาญาติมิตร แต้มน้ำตา มาจำนง อุทิศส่งเทพกับทิพย์ นิพพาน เธอนะ จักรวาลมณีทิพยฟ้า อสงไขย โลกุตตรธรรม อันใด เพลิดเพลว ขอพ่ออาทิตย์สถิตไป หายสงบสู่ภพเทิน เสวยสุขทิพย์ พิมานแก้วแก่นลา กาลปาวสัน ด้วยความเคารพรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ลูกๆหลานๆญาติสนิทมิตรสหาย
ขึ้นพิจารณาผ้าบังสกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ก็กลับนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยะ ธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังโมปตโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังโมปตโมสุโข
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ทางเทศบาลมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้มา แจ้งข้อความโดยมีเนื้อความว่าแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ได้อัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วโปรดยืนยันดังกล่าวก็จะเป็นพี่น้องท่านใดนะคะที่ต้องการใช้งานแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี นะคะ ก็ยังสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้นะคะ โดยต้องทำทาง App Store หรือว่า Play Store เท่านั้นเพื่อความปลอดภัยค่ะ เหลือ แต่นี้นะคะ
ดูสิ้นแวว พ่อลาจากแล้วสิ้น ชีวิตพอสิ้น ดับลงชาตินี้ลงเลิมพ่อ มีลงรักเอ้ยมันของ น้องหมดเงินพระคุณพ่อเกิน บรรยาย เสียดายยิ่งนักเสียดายพ่อรักของ โลกจริงหนอ นึกลำบาก